ครับวันนี้1วันกับอมฤตนะครับ จะพาไปตามล่าทีมหาหน่อไม้ประจำหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์ล่วงหน้าไปแล้วผมตามไม่ทันแล้วครับ ผมปั่นจักรยานตาม <laughs> พอดีออกมาปั่นตอนเช้าเจอผู้หญิงท่านหนึ่งชาวบ้าน ท่านบอกว่าจะไปหาหน่อไม้กับทีม 3-4 คนที่บนเขา ผมก็เลยว่างั้นผมขอตามไปดูด้วยกันแล้วกันตอนนี้หายไปแล้ว นี่กำลังขี่จักรยานตามอยู่เลยครับ ไปเร็วมากเลยนู่นเห็นเขาอยู่ข้างหน้านู่นนะครับ โอ้เนี่ยโชคดีที่รออยู่เนาะ รอเราอยู่วะเฮ้ย นึกว่าจะไม่รอซะแล้ว ยังอุตส่าห์รอผมนะเนี่ย ตามมาดูนะครับวันนี้1วันกับอมฤตนะครับตามล่า หาหน่อไม้ อันนี้วัวอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย วัว
ไปทางไป
โอ้มีแมวด้วยแมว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  โอ้โหทางอย่างเงี้ยผมปั่นไม่ได้แล้วครับต้องจูงแล้วครับ โอ้ย ต้องจูงแล้วครับ โอ้โห เดินจูง มาแล้วครับ4 คนเนาะ4 คน4 คน
อ๋อค่ะถ่ายรูป
ตอนนี้รถจอดตรงนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ผู้มีแต่ผู้สูงวัยเท่านั้นเลยครับ โอ้ไหนชุดหาหน่อไม้ไหมขอดูชุดหน่อไม้หน่อย
หาหน่อไม้ หาหน่อไม้ค่ะ
ป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อป้าแอดค่ะ
อยู่หมู่บ้านไหนเนี่ย
อยู่หมู่เดียวกันอาจารย์นั่นแหละหมู่5จ้ะ
หมู่ห้านาจารอำเภอนครไทย
ค่ะ เป็นนครไทย
เอาไหนชุดหาหน่อไม้ดิ
นี่ค่ะ
ดูดิ เดี๋ยวเอาไหนนะไหนรองเท้าบูท
ยิ้มไม่ได้ฟันโหลอยู่
ชุดหาหน่อไม้เนาะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ป้าเนี่ย
62ค่ะ
โอเคไป
ค่ะ
ผมเดินไป เดินไปพี่นาง
หน่อไม้
โอ้แค่นี้ก็หอบแล้วเด้อ
ใช่แล้ว เดี๋ยวจะหอบหนักกว่านี้
รถจอดนี้ได้เนาะ
ค่ะ
ไม่มีอะไร
ดินสไลด์
ผมต้องเอาน้ำขึ้นไปกินไหมไม่ต้องเนาะ
ต้อง ดินสไลด์
เอ๊ะประมาณขึ้นไปประมาณโลนึงได้ไหม
มาถึงเนาะ
อ๋อโอเคโอเค
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ
ผมว่าจะติดน้ำไปด้วยไม่เป็นไรเนาะ
แล้วก็เหนื่อยนะเหนื่อยนะ เก่งกับบ่มีชาวบ้านไม้ไปกิน กลัวจะหกล้มกลัวจะหลุดล้ม
อ๋อ นี่ฮะทีมหาหน่อไม้ประจำหมู่บ้านนะครับ อายุไม่ต่ำกว่า60
ผู้สูงอายุบ้านนี้เขาเก่งสาวสว
ผู้สูงวัย
ผู้สูงอายุ ก็บ่อยค่ะเมื่อก่อนหาเห็ด
ตอนที่มาหาเห็ดเนาะ
ตอน หาเห็ดแทบทุกวัน
ตอนน้ำท่วมตกเบ็ดก็บ่มาอาทำเลยนะ
มาหาเห็ดทุกวัน
อ๋อตอนนี้หาปลาสลับกัน
ตอนนี้หา แล้วก็ไปตกปลาแล้วก็มาหาหน่อไม้
อ๋อ
วันนี้วันพระ
อันนี้หากินหรือว่าหาไปขายเนี่ย
หาไปกินค่ะ
น่ากินจัง
อ๋อแต่พอกินก็พออ๋อวันนี้วันพระเหรอครับ
วันนี้วันพระไปหา วันพระค่ะ8 ค่ำไปหาปลาไม่ได้นะต้องหาหน่อไม้หาหน่อไม้ควรละพระเว้น
อ๋อ โอเค
พระไม่หาไม่ทำบาป
แล้วเอาเมื่อกี้ตัดแล้วฮะ
เนี่ย
มีหน่อไหนให้ตัดให้ผมโชว์ให้ผมเห็น
โอ้โหแล้วบ้านนอกคอกพืชดูสิ อ๋อ เดี๋ยวดูก่อน ดูกอมันก่อน
เดี๋ยวอุ้ย เอาเลย
แล้วก็นี้
ไหน โอเค
เออไป
ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวผมตามไปนี่นายโชว์หน่อย วันนี้นี่เพิ่งได้ครั้งแรกนี่นะ
จ้า เพิ่งได้
เดี๋ยวไปนะเพิ่ง ผมขอถ่ายก่อน ชัดหน่อยเก็บภาพเดี๋ยวไป โอเคไปนึงขอถ่ายภาพ โอเค ถ่ายก่อน เอาหักเลย
ยุงเยอะนะ เนี่ย ยุงจะกัดยุงเยอะ
ยุงมาเรียป่ะ
มันก็มีสารพัดยุงนะในป่า บ้านที่ทากยอมาเนี่ย
โอ้ยตายแล้ว
ไปแล้ว
ทากยอมา
ผมไม่รู้ว่ามียุงอ่ะ
ก็ห่วงเครื่องเกงขาสั้นไง
เออ
เกงขาสั้นเนี่ยมันจะกัดขา
ถ้าไม่ไปก็เอาแค่นี้ก็ได้
ยุงมันเยอะ
เดี๋ยวผมถ่าย
ยุงมันเยอะ
เดี๋ยวผมถ่าย
หาอะไรกระปอกแบบนี้ ปอกไปเรื่อยหาไปเรื่อย ไม้ไล่
อันนี้ผมเห็นหน่อไม้ด้วยดิเอาหน่อไม้ให้ผมถ่ายปอกเลยปอกเลย เดี๋ยวช้าช้าช้ามันเก็บภาพไม่ทันช้า อ่ะ
แล้วก็เสาะเสาะเสาะให้มันขาว ใส่ถุงย่าม
มีไหมมีไหมหมดแล้ว
หมดละ
เดี๋ยวป้ามาป้าผมป้าเอามาป้าเดี๋ยวไม่ต้องมีไปใกล้เดี๋ยวผมทำ
โอ้นี่นอนนึงไทยเด้อ
เดี๋ยวรอผมก่อนรอผมก่อนอ่ะป้าทำเลย
ได้ครับ
อ่ะ
ใส่ถุง
เนี่ยขอดูดิ เดี๋ยวยังไม่เยอะ
ยังไม่เยอะ
แน่นอนอีกนะ เอาเลย
อึ๊บ เห็นไหมสวยจัง
โชว์ก่อนโชว์
เนี่ยสวยจัง
โชว์ให้เห็นให้หน่อไม้ทำเลยทำเลย
สวยจังเลย
เดี๋ยวเราโชว์ให้ผมเห็น เสร็จแล้ว
ยาง
โอเคมีไหม
นี่อีกหน่อย
โอเค
อึ๊บ คุณอีกสองน้อง
ไปขึ้นมา อ๋อเขาก็ล่อหาไปเรื่อยๆใช่ไหม
อย่างนี้นะคะหาไปตามอย่างนี้แหละ เดี๋ยวบอกเอาอย่างนี้อ่อนๆนี้ หาไปคนเขาก็หากันเยอะ หากินกัน
ลองทำให้ช้านิดหน่อยดิช้าๆผมโดนไปเอากล้องเข้าไปใกล้กูโดนมีดช้าๆช้าๆฝืนหน่อยฝืนนิดนึงช้าๆจะได้เก็บภาพ จะได้เอากล้องเข้าไปใกล้ได้
กินเป็นไหมมัน
กินฮะกินเป็นอยู่ เดี๋ยวก็ไปเอาที่นั่น ดู
ใส่ถุงยังไม่ได้เยอะ
เดี๋ยว
มันไม่ค่อยมี
เดี๋ยวไปนึง ยังไม่เห็นกล้องเขาเดี๋ยวซูมนะครับนึง เอาเลยพี่วิ่งหนึ่ง
เดี๋ยวเนาะ หน่อเล็กๆ หน่อเล็กๆก็เอา ต้มจืดไว้ดี หน่อน้อยๆหน่อใหญ่มันน่าจืด ป๊อบลงถุง
อ่ะ
อ่ะอันนี้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวอยู่นี่ไง ให้ถ่ายก่อนอ่ะทำเลยทำเลยทำเลยอ่ะ
หาไปรัดของพุ่นก็ได้เท่าหาไปรัดพุ่นก็ได้พุ่นนะตรงมันปานด้านเห็ดไข่มันนะแกก็รอไปพุ่นนะ หาไปรัดพุ่นเลย รัดแกพุ่นเลย ฮะ ได้เขาก็ไปหาตรงนั้นก็ได้ ก็ถึงตรงนี้ก็กลับไปก็ได้มันเพราะมันขึ้นไปเข้าไปไกล
ครับ ครับได้ ได้เดี๋ยวผม
อืม
ผมไม่ได้ทายากันยุงมาด้วยไง
ไม่ได้หรอกทั้งคายหน่อไม้คายนะคันเลยนะ คันแล้วก็ยุงก็จะกัด เยอะ
และแล้วผมก็ขอตัวลาป้าๆและพี่ๆทุกคนกลับลงจากเขาไปก่อนนะครับเพราะว่าผมใส่กางเกงขาสั้นและก็ไม่ได้ทายากันยุงไว้ด้วยเกรงจะไม่ปลอดภัยถ้าเกิดยุงกัดขึ้นมานะครับก็เลยล่ำลากันไปเป็นไงบ้างครับคลิปนี้นะครับ1วันกับอมฤตก็ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับหวังว่าคงจะรับชมด้วยความเพลิดเพลินบ้างไม่มากก็น้อยและก็พบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ